สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง อันนี้มาฮอดจอดถึงนะครับพี่น้อง มา สุดยอดครับ เกือบขั้นสุดท้ายครับ รถบัสเฮามาฮอดสามคันครับบอลเพิ่งจะมาถึง มิกี้เลยสดๆร้อนๆครับ
ขนาดไม้นี่ยังล้นถังเลย เออ เพราะว่ามาเติมอยู่เนี่ยเนี่ยมาเติมอยู่ปากทางเนี่ยมาบอกกงเนี่ย
บ่ห่อใส่ถุงไหม
มาจะห่อยถุงมงอ้าวมาแล้วครับทีมงานพี่ดีโอ
นี่ดีดี้ ลูกพี่ใหญ่ครับ
มา ที่บอลมาหอแล้วครับ
โอ้ยจอดอยู่หันแอร์บ่เย็นเนี่ย แต่ว่าบ่ดับเครื่อง
โอ้ยผมจอด
สามชั่วโมงเต็ม <laughs> ติดเครื่องไว้หัน
โอ้มาหอแล้วครับพี่น้องมาแล้วมาแล้ววันนั้นครับ
เฮ้ยมีคนจับกล่องหน้ารถอย่างดีสบายไปใส่กระทายได้ครับ สบายครับ ถอดแล้วตอนนี้
มาหอดเอ่อบางกงเติมน้ำมันเรียบร้อยเช็ดทับเรียบร้อยพาทีมงานกินข้าวอาบน้ำ
อาบน้ำมาพร้อม
อาบน้ำยังดีโอ้ยมันก็ท่าแป้งหัวไม่มวยใช่ไหม
เพิ่นเนื้อ
พร้อม มา
ใครอยู่บ่แวะทางเขามาก่อนเนาะ
เอาเฟือเฟือบ่
เออ เจ้าเจ้าเห็นคือข่อยแม่นบ่ เจ้าเห็นคือข่อยแม่นบ่
เล็กน้อยหลังว่าเฟือเฟือมาอะไรยังเฟือเนาะมาเถอะ เฮ้ยมันมาผ่านอันนี้ก็เอาตัวมาแล้วพี่น้อง
สักครู่ครับพี่น้องขออนุญาตดับเครื่องดับ เครื่องให้เรียบร้อยครับ จะได้ พื้นที่กว้างขวาง มาหอด พร้อมกับ ความช่ำเย็น ฝนกระลิ่น นี่พี่น้อง ทีมงานมาหอดกันจะเบิดแล้วพื้นที่กว้างขวางเลยทีเดียวครับ หาหมองอาบน้ำนั่นแหละพี่น้องวันนี้ฮ้อนครับ บ่ฮู้เพิ่งมาฮอดมากันบ่ ตอนนี้ก็เหลือรถบัสปาลัดหนึ่งคันครับยังมาบ่ทันฮอด เกิดปัญหาระหว่างทางครับ ก็น่าจะมาดึกๆครับ เป็นตลาดใหม่ครับด้านหน้าจะเป็นตลาด กับข้าวกับน้ำเยอะแยะมากมาย บ่ฮู้ว่ามีหรือบ่ครับมีแต่ร้าน บรรยากาศดีเลยทีเดียวครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่ายุงจะหลายบ่ครับพี่น้อง ก็ คืนนี้ก็พักผ่อนอยู่นี่ครับแต่บ่ฮู้ว่า เราไปอาบน้ำอยู่ไสครับ
มีเส้นยาวไหม เอาเส้นยาวหลัก สายเมนหลักเส้นใหญ่อะลูกพี่จอดไหนลูกพี่ไปจอดตรงนี้ไหม มาจอดตรงเนี้ยบอกสายไฟอยู่เนี่ยลากเส้นยาวไปเนี่ยเอามาบอกสาย
อาบน้ำไสบอด ห้องน้ำอยู่ไสครับ
จักของน้ำของทาจักอยู่ไส
งานเข้า
ของบ่ฮอดวะเกือบฮอดวะขาดอยู่ประมาณสามวา สี่วา แต่ว่าอะไรรถเจ้าอยู่แล้ว นั่นเนี่ยมันอยู่เนี่ยอยู่ตรงเนี่ยใต้ใต้นะ ไอ้แผงใหญ่มันนะ
อ้อ ต้มกาแฟ
อยู่ในซอก
ต้มกาแฟแต่ว่ากินมาม่า
ต้มมาม่าเนาะมาเลยเขา ครัววิเชียรมีมาม่า และ อาหารครัว
ว่าสิจอด
มันก็มาหาติเนาะ
ครับ
เพิ่งมาถึงกัน เยอะเลย ฮะ คือเอายูเซเว่นร้อยเก้าเก้าบาท ว่าติดใจว่ะ
ห้องน้ำห้องท่าอยู่ไสน้อบาดนี้ ไปย่างหาห้องน้ำห้องท่าครับอาบน้ำอาบท่านอนพักผ่อนเท่านั้นล่ะพี่น้อง มื้อนี้ขับรถสิบสองชั่วโมงเต็มครับสิบสองชั่วโมง หม้องเต็นท์นั่นบ่ อ๋อหม้องเต็นท์นั่นบ่เขาเฮ็ดให้ อ๋อน่าจะเป็นหม้องเต็นท์นี่นะครับห้องน้ำห้องท่า ที่อาบน้ำอาบท่าครับ เออเฮ็ดงามคัก พื้นที่พี่น้อง ถือว่าสุดยอด กันเลย
ก๊อกน้ำบ่ เป็นของน้ำบ่
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้กันครับพี่น้องเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ